โหวตก่อนเลยใครแต่งตำรวจทหารโหวตก่อนเลย
เอาละเจอกัน วิ่งกันมาเป็นแผง
ไม่พี่กาม
ตรงไหนอะ
พี่กิ้วอยู่ไหนอะ
พี่อยู่ซ้ายล่าง
อ๋อพี่ตีอะพี่ตีอยู่ไหน
ผมอยู่ขวาบนครับชิว
ชิวมันอยู่ขวาล่าง
ชิวอยู่ขวาล่างไม่ใช่ละตีกูอยู่ตรงนั้น
ก็กูเพิ่งเดินออกมาไม่เห็นไง
ไม่เห็น
พี่เจเล่อยู่ไหนอะ
อยู่ในท่อครับ
หลอก
หลอกหลอกหลอก
ได้
โอ้ยตกใจตกใจตกใจ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ชิวอยู่ชิว
พี่วิกอยู่ไหนอะ
อยู่ reactor
พี่แออยู่ไหนอะ
เอ๊ะเราอยู่ reactor นะ
โหวตครับ10 วิครับ
ไม่โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
สคริปต์ไม่
ไปด้วยสิโว้ย
อ้าวพี่เจเล่ตาย
ไม่เจเล่ไม่
น่าจะเป็นพี่ตีพี่วิกอยู่กับมอสตลอดถึงไม่น่าใช่พี่วิกแน่นอน 100%
ผมคนดี
เขาดู
เอาพี่ตีออกก่อนดีกว่าไม่ค่อยชอบคนใส่ชุดทหารเท่าไหร่
โอ้เอาอีเดสัต
มีนัว
กันว่ะ
ทหารไม่ใช่คนดีหรอก เอ้ยอย่าพี่ออกเลยเพราะว่าพี่ปวดขี้
พี่ก็เล่นแบบไม่มีปากไม่มีเสียงโดนลุมโหวตไปคอนเทนต์นี้อ่ะ
ไอ้เล่ เฮ้ยมึงวิ่งผ่านศพกู
Oh no love you is not right
ตอนนี้อิมมีอยู่2 คนซึ่งพี่ตีพี่กิ้วเนี่ยไม่น่าใช่แน่นอนผมเป็นนายอำเภอผมไม่ใช่หรอก
เดี๋ยว
ผมมี
เคย self report บ่อยนะ
ไม่คือศพเพิ่งตายเลย
ในอำเภอแม่งเลย
เหมือนแบบเปิดมาเดินลงล่างคิว cooldown รีเสร็จปุ๊บปาดเลยอะไรเงี้ยน่าจะแค้นอะไรพี่วิกสักอย่างนึงแหละ impostor ตอนนี้แน่ๆอยู่ในสีนี้ก็คือสีเหลืองสีแดงสีขาวสีชมพู
เฮ้ยผมเห็นสีแดงเดินไปซ้าย
กูฉีกมาซ้ายคนแรกเลย
สีเหลืองเห็นสีแดงอยู่ reactor เพราะว่ามี quest reactor เหมือนกัน
งั้นไม่ขาวก็ชมพูละมั้ง
ผมว่านายอำเภอนี่แหละน่าสงสัยที่สุด
อ้าววินเนี่ยคุณเป็นเหรอเนี่ยผมยิงคุณเจเล่ก่อนแล้วกันผมไม่ชัวร์พี่แอ้
กูเผลอกด skip ตายแล้ว เดี๋ยวใครกดกูเดี๋ยว
พี่วิกกดพี่ปินหรือเปล่า
คนที่กดเป็นพี่กำพี่กำโหวตพี่ปิน อ้าวใครฟันนายอำเภอ
นายอำเภอไปจะอุ้ยพี่ตีก็ไป
ไม่
น้องตีก็ไป
ตายแล้ว
impostor เหลือ2 คนใช่ไหมพี่
ใช่
2 คนถ้าโหวตผิดก็แพ้เลย
เดี๋ยวพี่ปินโหวตใคร
เฮ้ยเลือกตั้งไม่บอกเลือกใคร
เอามั่งเราเลือกตั้ง
เข้าคูหากาเลยเบอร์เดียว
ทำไมผม
ยังดัวกูอยู่อีก
อ้าวถ้ายังไม่แพ้ก็ถือว่าใช่อ่ะ
นั่น
อย่าโดนดูใครจะโดน
ใครฆ่าทิ้งไปไว้เฮียหน้า reactor เลยเฮียจริงๆอ่ะมีคนน่าสงสัยคนเดียวอ่ะ
เราเหรอ
ก็เขาเดินตามกันน็อก
เขาเดินติดกันอยู่
เดินกันน็อกน็อก
เขาเดินติดกันอยู่
เล่ให้กูเล่นบ้างเล่ เดี๋ยว stick เมลอนดีกว่า
เมลอนเมื่อไหร่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเมลอนแม่งได้เป็น impostor
เดี๋ยวก่อนนะ
มอสไปด้วย ต้นเกมอีกแล้วเหรอ
เก่ง
เราไม่เกี่ยวนะเอื้อ
เก่ง
ผมสาบานได้ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าพี่วิกครับ
แต่ว่าเพื่อนเราเป็นคนทำใช่ไหม
ไฟปิดไฟแยกกูกับพี่วิก
ตัวเองปิดเองหรือเปล่า
ผมไม่ได้ปิดแล้วก่อนไฟดับอยู่กับพี่ตีอีกคนนึงแต่ไม่รู้พี่ตีไปไหนเลี้ยว
ผมสแกนเสร็จผมมา reactor ข้างล่าง
ก็คือมุดท่อมาออก reactor ข้างล่าง
ใช่ทุย
นั่น โหด
เพราะว่าตอนแรกอยู่กัน3คนแล้วปิดไฟปุ๊บพี่วิกตายขอพูดอะไรกับวิญญาณพี่วิกหน่อยนะพี่วิกทีหลังอ่ะเปิดไฟถ้าเราจะ stick กันเราต้องค่อยๆเดินเว้ยอย่ารีบ
เพราะว่าฉันคือวิญญาณ
เมื่อกี้พี่ปินบอกหรือยังนะว่าเจอศพที่ไหนไม่ได้สืบ
โอ้ย
skip
ทำไมมีหลุด
ไว้ใจมึง โอ้แล้ว combo โหดด้วย
กูบอกแล้วว่า stick ในอำเภอเนี่ยในอำเภอเดี๋ยวเป็นเอง
เลย
ผมไม่ได้ฆ่าพี่วิกครับ
ตอนแรกผมจะ stick พี่วิกจนยันไปเรื่อยๆเลยอะแต่ไม่คิดว่าจะมีคนปิดไฟ
แล้วมึงก็อดใจไม่ได้ใช่ไหมก็เลยปาดแปรดซะเลย
ปาดคอเหรอ
ปาดหำนี่แหละอะไร
เห็นไหมพี่
พี่กำมาแล้วอ่ะ
เจอศพไหนโอ้ยเหี้ยสองคนเลย
เจอศพอยู่ไอ้ตรงกดตอกแตกตอกแตกอ่ะไอ้9ปุ่มอ่ะ
reactor
เออใช่ก็ทำ quest 1 ถึง 10เสร็จ
ผมอยู่กับปรินที่
ก็เลย report
ทำ quest เสร็จแล้วก็เลยปาดแปรดใช่ไหม
พี่ถ้าผมทำ quest เสร็จผมจะปาดยังไงพี่
ใช่
กับใครนะ
มันปาดเสร็จแล้วมันไปทำ quest อย่างใจเย็นแล้วค่อยมาโกรธ
ผมว่าพี่แอร์แล้วล่ะน่าสงสัย
มีพี่แอร์กับพี่เจเล่อยู่ซ้ายเพราะผมออกมาก่อนซึ่งเหลือพี่เจเล่อยู่ในนั้นพี่เจเล่อาจจะฆ่าเอง report เอง
เขาอยากเป็นมากค่ะ
พี่เจเล่
นายอดใจไม่ไหวนายก็เลยปาดแปรดใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องก็บอกว่าทำ quest เสร็จ
ยิ้มมุมปากเนี่ย
ฉันโดนอีกแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรนะแต่แม่งยังไม่เสร็จ quest สักทีกูขอบ่นแป๊บนึงเถอะ
อย่านะอย่าลงท่อนะ มา
ใครทำพี่ชายผม
พี่แอร์พี่จะเดินถือมีดแล้ววิ่งไล่พี่ปรินอย่างนั้นไม่ได้
พี่แอ
ร์บัฟเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
พี่จับฉีกตามยาวใช่ไหม
โอ้โหโหวตเลยด้วย
นายอำเภอเห็นทุกอย่าง
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับพี่แอร์
จะไปทำ quest เนี่ย
quest อะไร
quest ฆ่าคน quest ฆ่าคน
โอเคงั้นชัวร์แล้ว
โอ้โหเราใจร้ายแล้วถ้าเราไม่เป็นเราเป็นไงเราตายเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไม่เป็นไม่เป็นก็ตายฟรีแต่ยังโหวตในอำเภอเลย
นั่นไง
พี่ต้องเห็นภาพที่ผมเห็นพี่ภาพที่ผมเห็นก็คือผมมายืนไอ้ตรง1 ถึง 10ใช่ไหมแล้วพี่กิ้วก็ทำ quest จิ้ม1 ถึง 9แล้วพี่แอ้ก็วิ่งเข้ามาปาดอีกคนหนึ่งอยู่ข้างๆพี่กิ้วแล้วพี่แอ้ก็วิ่งออกไปอ่ะ ผมก็แบบเอาไงดีก็เลยจะปาดพี่กิ้วแล้วก็ออกไปพอจะปาดพี่กิ้วเสร็จมอสก็วิ่งสวนเข้ามาอีก report เองก็ได้
เมื่อกี้คือแบบคิดไว้แล้วว่าแบบพี่แอ้เดินไล่ฆ่าพี่ปรินเลยปล่อยให้พี่ปรินตายอยู่งั้นแล้วค่อยเดินไปหาศพ
ผมจะบอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็น impostor ครับ
เดี๋ยวก็รู้
อะไร
พูดเป็นเล่น
เปล่ากู skip
พูดเป็นเล่น
ไม่รู้ผม skip ก่อน
รอดไป
skip ห้องไฟครับห้องไฟ
ใครอยู่ห้องไฟบ้าง
พี่กำลังเข้าห้องไฟมาจะมาแก้ไฟ
แสดงว่ามันฆ่าข้างๆผมเหรอ
กิ้วอ่ะอยู่กับน้องข้างในแล้วน้องเพิ่งเดินแยกออกไปแป๊บเดียวเพิ่งเดินออกไปเลยแล้วก็ตายเลยในห้องไฟมีใครบ้างตอนเนี้ย
ผมเพิ่งเดินเข้ามาจะแก้ไฟแต่ไม่รู้เดินมากับใคร
เดินมากับพี่
อ๋อ
พี่อยู่ weapon แล้วก็เดินลงมาเจอแอร์ยืนเฉยๆนิ่งๆอยู่
ไม่กำลังหลงทางอยู่
คือเพิ่งมุดท่อมาใช่ไหมมันเลยหลง
ยอดเราหลงทางเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยนะ
แอร์ถือมีดอีกแล้วใช่ไหม
ปรินวิ่งมาจากไหน
ขวากลับไปขวาด้วย
น่าสงสัยนะเรา
อยู่
พี่กิ้วโหวตใครอ่ะพี่กิ้วจะโหวตใครอ่ะ
ยังไม่ได้โหวตเลยคิดไม่ออกไม่รู้จะโหวตใครเพราะว่าไม่เห็นอะไรเลยเพราะมันมืดด้วย
โหวตตัวเองก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ใจร้ายอ่ะเขาไม่ได้ทำซะหน่อยพี่กำตายในห้องกล้อง
เอ้ยไม่ใช่นั่นมัน
ไม่ใช่พี่แอ้
แล้วพี่วิกอ่ะ
เอาพี่วิกด้วยเหรอ
อ้าวเฮ้ย
ไม่ขึ้นพี่วิกตายอ่ะ
เห็นเมลอนก็ stick กับวิกอยู่นี่
ใช่
ไม่ผมไม่ได้ stick กับพี่วิกแต่เหมือนพี่วิกก็เดินตามมาอยู่นะ
ก็เลยแบบหมั่นไส้เลยฆ่าทิ้งงี้เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ผมเห็นพี่กิ้วเติมน้ำมันอยู่
ปรินอยู่ไหนกูสงสัยมึงมากเลยเนี่ย
เพิ่งเดินแยกกับกิ้วมาได้สักพักเองกูเห็นกิ้วเติมน้ำมันกูก็เดินหนีไปแล้ว
กลัวฉันฆ่าเหรอ
ใช่ไม่ไว้ใจเธอ
พี่เจเล่ไม่น่าใช่นะเพราะว่าตอนแรกอ่ะ
แต่ฉัน
พี่เจเล่เดินไปก่อน
ผม
เดินไปไหนเหรอ
กัมอ่ะคุณกัมอยู่ไหนนะ
ห้องอะไรวะไอ้
เดี๋ยวเราอย่าเล่นมาตะกุกตะกักดิ
ไม่ต้องกูกำลังนึกอยู่ว่าห้องอะไรก็เบอร์ไปแก้ไฟที่ห้อง electric ใช่ไหมแล้วก็มาทางขวา
เกลียดตะกุกตะกักว่ะ
กินอยู่
ใจมอส
กล้าโหวตในอำเภอได้เยี่ยงไร
เฮ้ย
ผีมึงมากับมันน่ะแตกนะบอกเลย ซื้อใจซะด้วย แล้วมึงจะมานัวกันทำไมตรงนี้
ใครทำน้องผมใครท
ผีค่ะยังทำ quest ไม่เสร็จ
ผีตอบไม่ได้
ำผีตอบไม่ได้ ไปถามใคร
พี่กำโหวตใครอ่ะ
ไม่บอก
พี่ปิ้นโหวตใครอ่ะ
เลือกตั้งก็ห้ามพูด
เลือกตั้งห้ามพูด
เยี่ยประโยคเดียวกัน
พี่กิ้วโหวตใครอ่ะ
ไม่บอก
เนี่ยเขาเดียวกันหมดเลยอะพวกกู
อะไรเนี่ย
พี่คิดว่าที่พี่เดินผ่านมาผ่านกิ้วกิ้วยังไม่ฆ่าพี่ เดินผ่านเล่เล่ก็ยังไม่ฆ่าพี่ฉะนั้นก็เหลืออยู่คนเดียวอ่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
ฆ่าน้องตัวเองไอ้คนอำมหิต นั่นไงว่าแล้ว
เอาเลย
เจอที่ห้องยิงปิ้วๆอ่ะเดินมาปุ๊บเจอเลยเป็นน้องไก่สีชมพูนะสวยงาม
เพิ่งตายหรือว่าตายนานแล้ว
ต้องเพิ่งตายเดี๋ยวเพราะเขา
ไม่นานนะเพราะว่า
ไม่นานนี่พี่ทำ quest ไอ้ดาวน์โหลดเสร็จอะ cafeteria แล้วก็เดินไปทางขวาปุ๊บอ้าวเจอเลย
เดี๋ยวก่อนนะใครที่มีมาทางขวาบ้างวะ
เขา
มาทางขวาแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ O2
ผมมาทางขวาครับ
ยังอยู่คาเฟ่อยู่เลยครับ ดู YouTube อยู่
พี่แอร์
พี่แอร์อยู่ในคาเฟ่
ออก cafeteria มาทางซ้ายพยายามจะ
cafeteria มาทางซ้ายคือพอไฟดับปุ๊บอะผมออกมาจากตรงนั้นเลยไงเพราะตอนแรกผมอยู่ห้อง weapon พอไฟดับผมรีบออกมาจะไปแก้ไฟเลยข้อมูลไม่พออะ
กู skip ได้ไหมเนี่ยเมลอน
ได้
ถ้าเป็นเมลอนเองอะ
ก็แป๊ดไง
หรือว่าพี่กำ
ถ้าผมเป็นอีกนะพี่วิกตายไปแล้ว
เอ้าโบดกูด้วย
จะฆ่าเสร็จแล้วรีบออกแบบพี่เจเล่เหรอ
อยู่ใน electric ค่ะสองศพเลย เดินสวนกับพี่กำตรงห้อง commu ใช่ป่ะแล้วก็เดินมา electric แล้วก็เจอสองศพพี่กำปะเนี่ย
พี่กำมาจากไหน
ก็พี่ก็เดินมาแล้วก็เจอมินเนี่ยนไง
เจอมินเนี่ยนตรงไหน
เมื่อกี้เจอกันที่ navigation ครับ
ใช่
อาจจะเป็นพี่กำก็ได้นะ
ใช่ไหม
ไม่ได้ฆ่าไปดักไปกดดาวน์โหลดอยู่
เฮ้ยไม้บุ๋มบ่อยจัง
ผม O2 แต่ผมก็ไม่เห็นใครไม้บุ๋มอีก
เอามีดออกก่อนเอามีดวางก่อนแล้วก็ค่อยคุยกัน
กิ้วแน่ๆดูแล้วกิ้วแน่ๆแหละ นั่นไงเฮ้ยชีวิต
พี่อดใจไม่ได้พี่ก็เลยปาดแรกใช่ไหม
ว่าแล้วบอกแล้วไม่ใช่ไม่เชื่อ
กูไปก่อนแล้ว แค่ไอ้เล่เห็นปะวะ
ที่ไหน
โอ้พี่แอมไม่ต้องเล่น
ตรงไหน
โถนายอำเภอ
ห้องแอดมินครับผมยืนอึ้งอยู่ยืนอึ้งดูศพอยู่
ไปยืนอึ้งอย่างนั้นล่ะ
ทำไมต้องอึ้งอ่ะ
ชัวร์เพราะว่าพอพี่เดินแยกกับแอร์มาแล้วก็เห็นว่าชื่ออะไรวะเจเล่ใช่ไหมเดินขึ้นตามขึ้นไปเลยเดินตามไปกับแอร์เลย
เล่เอาฟักทองอุดปากพี่แอร์ใช่ไหม
ไม่แต่ว่าที่ report เมื่อกี้ศพเมลอนไม่ใช่เหรอ
ใช่
ศพใคร
อ้าวอะไร
พี่กำ self report
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว
เฮ้ยโยนเหรอ
ก็เห็นเจเล่ยืนเฉยๆอ่ะไม่เห็นจะกด report เลยทั้งที่มันก็คือ report
เขาบอก
ก็ผมยืนอึ้งดูศพอยู่
มา roleplay ใหม่เหรอ
ไม่ roleplay ก็พี่ เดินเข้ามาปุ๊บมันขึ้น report แต่ไม่เห็นศพไงขึ้น report ก่อน
ไม่แค่จะบอกเฉยๆบอกว่าเมื่อกี้เดินเข้ามากับพี่กัมแค่พี่กัมกด report ไวกว่า เห็นเจเล่ยืนมองศพอยู่เหมือนกัน
พี่วิกเป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นครับ
ไม่ใช่ผมยืนดูศพจริง
แล้วเราไม่กด report แล้ววะ
ใครดูวอ
ยืนอึ้งอยู่
ใครดูวอทอง
ไม่บอกแล้วว่าพี่
แล้ว
คนเลว
จะยืนดูศพทำไมวะ คือถ้ามึงไม่ยืนดูศพก็ไม่มีใครโหวตมึงแล้ว
เมื่อกี้จังหวะเสียวมากเลยคือหลังจากที่ฆ่ามอสเสร็จใช่ป่ะแล้วผมลงท่อเสร็จแล้วผมโดดท่อขึ้นคาเฟ่พอผมโดดท่อเสร็จปั๊บแล้วพอผมเดินออกจากท่อปั๊บอะเล่แม่งเข้ามาในเฟรมพอดีเว้ยยังนึกในใจแบบเฮียเล่แม่งเห็นกูปะวะ
ใช่พี่ผมเห็นไงผมเลยพูดชื่อพี่ไง
รีบ
มาสติ๊กในอำเภอมา
เฮ้ยอันนี้เราจะไปบอกใครไปบอกใครไปบอกใคร ซาโบแม่ง เดี๋ยวผมจะอ้อมไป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  อ้อมไปจะไปยืนเฝ้าอยู่เครื่องนึงแกล้งทำเป็นแบบไม่ กดรออยู่อีกฝ่ายไม่กดอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าต๊อปจะมา ต๊อปมา ต๊อปมา ไปยืนคนละฝั่งเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย3 2 1เกมแล้วเกมแล้วเกมแล้ว ไม่สองคนที่อยู่หน้าเครื่องอ่ะสองคนที่อยู่หน้าเครื่องคือปิ้นกุ้งกับพิเนียน
โอเคครับทุกคนก็จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ